ความไวของปีศาจคือเขาพูดปากต่อปากว่าเล่นแหวนสวยเหมือนปีศาจเลย ก็เลยใช้ชื่อนี้มาครับ ในชาตินี้ ไม่ว่าเราทุกข์สุข หรือว่าจะมีอารมณ์ไหน มายากลสามารถเยียวยาผมได้ทุกเวลาและทุกอารมณ์
ไอพี่เราก็
ผมไม่เสียใจเลยที่ผมเลือกมายากล จ่ายจริงๆ ทางใหญ่อยู่แล้วจ่ายจริงๆ
กูก็เล่นใหญ่เหมือนกัน
ใส่ข้อมืออย่างนี้ แล้วกาวให้ดึงอย่างนี้ครับจับให้มั่นแล้วปัก
สาม สาม
โอเคผมจะนำให้ในอัลบั้ม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ Trick Track Tour EP ที่ 4 โดยผมคนนี้นะครับ เก่งทักซิโด้คนเดิม เพิ่มเติมคือการเล่นใหญ่ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการ Trick Track Tour EP ที่ 4 โดยผมคนนี้นะครับ เก่งทักซิโด้คนเดิม เพิ่มเติมคือเล่นใหญ่ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นรายการอะไร ก็เป็นรายการที่เราตะเวนไปหานักมายากลทั่วฟ้าเมืองไทย เพื่ออะไร เพื่อไปรู้นิสัยใจคอเขาว่ามีตัวตนที่แท้จริงหรือมีสันดานเป็นเยี่ยงไร แล้วทำไมวันนี้ผมต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ ก็เพราะว่าบุคคลที่ผมจะไปหาในเนี้ยเขาเป็นคนที่บอกตามตรงนะครับ เขาเล่นใหญ่นะครับเขาเสกแบงค์หนึ่งใบเนี่ยเขาทำหน้าตาเหมือนเสกรถไฟทั้งโบกี้นะครับ เขาคนนี้นะเขาบอกว่าเขาทางใหญ่จะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากคนนี้ครับฟลุกมือปีศาจพมา จริงๆแล้วเนี่ยฉายาไอ้ฟลุกมือปีศาจเนี่ยนะครับเขาได้จากใดมาเนี่ยก็คงจะรู้มาจากหลากหลายรายการที่เขาไปออกมาบ้างแล้วนะครับอันเนื่องมาจากเขาเป็นคนที่ เล่นกลแล้วมือไวนี่เองครับนอกเหนือจากการที่เขาเป็นคนมือไวนะครับใจเขายังเลวอีกนะโอ๊ยไม่ใช่นะครับใจเขายังเร็วอีกนะครับเร็วในที่นี้ก็คือเขาเปลี่ยนผู้หญิงกันเป็นว่าเล่นนะครับโอ้อันนี้มีเหตุผลนะครับไม่ใช่อะไรอื่นใดครับเขาเคยมีบาดแผลกับผู้หญิงนะครับเขาเคยคบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วไม่ค่อยมีเวลานะครับผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่าให้คุณเลือกเอานะครับระหว่าง ผู้หญิงกับมายากลคุณจะเลือกเขาจะเลือกอะไรปรากฏว่าเขาเลือกอะไรรู้ไหมเขาเลือกผู้หญิงไม่ใช่เขาเลือกมายากลนะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเทผู้หญิงมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับเป็นเหตุผลที่เขา มีใจรักหรือชอบพอในมายากลเท่านั้นเองไม่มีเหตุผลอื่นเจือปนนะครับ แม่ เขาส่งพิกัดมาอยู่แถวเมืองนนท์ไอ้เราก็เป็นคนชลบุรีทั้งสองที่นี้นี่ก็ถือว่ามีบุรีทั้งคู่เราก็ต้องแล่นไปหาเขาให้ได้เถิดโฉมตูเพื่อให้รู้ว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือว่ามีใจรักแค่เพียงมายากลเท่านั้น จากใจ Tuxedo Rumpun เอ้ย โทรศัพท์เข้าพอดี เพื่ออะไร สุดท้ายแล้วเป็นไงแฟนใหม่เธอน่าคุ้นจัง เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่คิดอะไร
อีก 600 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ท่าน้ำนนทบุรี ถนนสนามบินน้ำ
ยืนยันในตอนนั้นคือ โอ้จะข้ามเจ้าพระยาหรือว่าท่าน้ำเมืองนนท์เนี่ย ได้นี่เหรอ ต้องแลกบัตรไหม อ๋อ อ้าวใกล้ถึงแล้วนะครับ ประมาณ ซอย 7ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ยคนนี้หรือเปล่าเนี่ยตายแล้ว ออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับน่าจะใช่นะฮะ ใช่เขาไหมใช่เขาไหม
เก่งสวัสดีครับ
โอ้ใช่จริงๆ ด้วยนะครับฟลุกมือปีศาจของเรานะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค พอดีพี่มัวแต่ร้องเพลงแล้วขับเลย
ไม่บอก
เลยนู่นเลยนี่
ผมก็จะร้องด้วย
ไม่ อ๋อเหรอฮะ
ผมดู ใช่ไหมร้านนี้ใช่
อ๋อใช่ใช่ใช่
Let's go.
Freedom. Freedom. What?
อ๋อเบเกอรี่อะไรเงี้ยได้ใช่ไหมผมมากินกาแฟ
What?
อ๋อนี่ไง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 
อ๋อนั่น โอเค
แล้วก็จะมีสลัดค่ะ
อ๋อสลัดนะ
อ่าฮะ ได้ได้
กินสลัดสิผมรักสุขภาพมีอะไรบ้างฮะ
เนี่ย
ถ้า
เอา
ตรงนี้
กินกับเบคอนก็แนะนำเป็นพริกไทยดำอะค่ะ
ครีมเอาครีม แนะนำอะไรนะ ได้ครับได้
เมล็ดอะค่ะปลูกเองแล้วก็คั่วเอง
อ๋อเป็น signature แนะนำ
signature ตัวเนี้ยค่ะจะมีทั้งหมด
เอา
เออเนี่ย
3 ตัว
อ่าเปลี่ยนกันเปลี่ยน
อ่า
ค่ะมันจะเบาๆทานเบาๆง่ายๆค่ะ
เบาๆใช่ไหมครับ
ตัวไหนตัวที่ตัวนี้
ตัวมี
อันนี้ดีกว่าน่าไอ้หน้าตางไว้คล้ายกันนะ
เป็นแอปเปิลจะเป็นส้มค่ะกับน้ำผึ้งค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น โซดามะนาวค่ะ
What?
ที่ส่งในลิงก์เขามาแล้วครับอันนี้อะไรเอ่ย
บอสตันค่ะ
บอสตันนะฮะ อ้าวของมาแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่า อะไรวะสลัดปูอัดนะครับแล้วก็ราดด้วยน้ำงาดำนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะดูของโบ๊ท <laughs> เราจะดูของฟุกนะครับเดี๋ยวเราจะอุ้ยผิดคนนะฮะ
โอ้พี่เก่ง เออ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยของฟุก
สลัดเบคอนนะครับพริกไทยดำ
อ๋อ นี่ก็มี
มายากลพี่เก่ง
โอ้
เฮ้ย
นี่นะครับโอ้โหแขวนลอย
มายากลไม่ลงเลยไง
ไม่ลง
มาถึงเล่นแล้ว
อันนี้พนักงานร้าน
ตัดก็ได้
Dairy Queen หรือเปล่า
ไม่รู้เกิดขึ้นเพราะอะไรมายากลแล้วกัน
เกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะแบบคล้ายๆว่าค้างคืนหรือแช่เย็นไม่นาน <laughs> ไม่ใช่นะฮะ <laughs> อันนี้เป็นนินทาเขา
เจ้าของร้านอยู่ข้างหลังแล้วเราเล่นแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ผมจะเป็นคนที่เห็นอย่างนี้นะครับผมเป็นคนที่รักสุขภาพก็เลยพาพี่เก่งครับมาทานกาแฟแบบสุขภาพแล้วก็นี่
ใช่
ชีวิตจริงคือเป็นอย่างนี้ที่เห็นใน
มีผัก
Facebook ที่สร้างภาพ
อ่ะด้วยเริ่มต้นด้วยคำถามเบสิกเลยเราเข้ามาสู่วงการมายากลได้ยังไงเนี่ย
ได้พี่ วันนั้นนะครับพี่วันอาทิตย์
โอ้โหจำได้ว่าเป็นวันอาทิตย์ด้วย
แม่น แม่นมาก
อ่าฮะ
ผมเปิดรายการนี่เกมพันหน้า
อ๋อ
เจอนักมายากล close up คนหนึ่ง
อืม
พี่เมา ที่ไปประกวดพิซึม
อ๋อ
แล้วผมมีความฝันแต่ ตอนนั้นเลยว่าอยากจะออกแบบว่าเกมพันหน้าเนี่ย แบบพี่เมา ก็เลยขอเงินแม่
อืม
ไป search Google เรียน กล close up กลเจอคอร์สกลไพ่ของอาจารย์ชาลี
อืม
จุดเริ่มต้น
พี่ชอบบุคลิกพี่เมามากเวลาแกเล่นเนี่ยแกดูแบบเหมือนเขาเรียกว่าหน้าตายอ่ะ คือปล่อยมุกอะไรหน้าแกก็ไม่ขำ
เก๋า
เออเก่าโอ้โหเขา
มุกเก๋าเยอะมาก
ถือเป็นบุคคลที่พี่นับถือคนหนึ่งเลยพี่เมาเนี่ย
คือว่าผมไม่คิดว่าจะเป็นเหมือนแกหรอกแต่ว่าผมอยากแบบเอ้ยอยากจะแบบว่าออกรายการเนี้ยเหมือนกับแก
อืม
เกมพันหน้าแล้วผมไปออกเลย
อืม
ตอนอายุ20
อืม อ้าวกูยังไม่ได้กดถ่ายอันนี้นี่หว่า
เอ้าไม่เก่งเอาเริ่มใหม่ไปเลยไง
อ๋อถ่ายแล้วถ่ายแล้วตกใจตกใจ
เอาละ อันนี้คำถามเอาได้
<laughs>
จนถึงอายุ20ไปเจอ เดอะบอยอะไรครับเขาก็สอนผมมาก็มีโอกาสได้ไปออดิชั่น
อืม
แล้วก็ได้ออกตอนอายุ20
อืม
และได้คะแนนเท่ากับพี่เมาเลยด้วย
โอ้โหคือร้อยเต็ม
ใช่
โอ้โห
คือจบผมจบแล้วแต่ว่า
อืม
คราวนี้มันก็เหมือนกับว่ามันหยุดไม่ได้พี่
อืม
มันก็ยังเล่นอยู่มาเรื่อยๆ
เห็นครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าเราไปอยู่กับบอยสตรีทเอ้ยเป็นบอยเหมือนไปเป็นสมุนเขาหรือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาบอยสตรีท หรือเปล่าเป็นเบอ๋อ
เป็นเบ๊ ลูกศิษย์
อ๋อโดนหลอกใช้โดนหลอกใช้
เดินตาม ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือนกับ การหาวิชาในสมัยก่อนเลยพี่ เดินถือกระเป๋าเดินติดตามไปดูเขาเล่นตามงานอย่างเงี้ย
อืมครับ
แล้วเขาก็ เมตตาผมอะเนาะสอนมาเยอะมาก เยอะมากๆจนได้ออกรายการทีวี
อืม
บ่อยๆก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเขาเลยคนปูพื้นฐานเนี่ยก็เป็นอาจารย์ชาลี แล้วก็คนที่สอนกลแนว street ก็เป็น The Boy ส่วนคนที่สอนแบบแนวทางใหญ่พี่หนึ่งโซนิก
อืม
<laughs> ทุกวันนี้ก็เลยเกี่ยวกาดอย่างเงี้ยทางแก
อืม
เป็นเพราะแกโทษแกเลย ขอกินคำหนึ่งก่อนนะพี่นะ
อืมอืมกินไปด้วยคุยไปด้วยไม่เป็นไรเพราะตอนที่พี่เล่นน่ะพี่ก็คุยไปน้ำลายกระเด็นไปหมดมันเกรงใจบอสมันเลยแบบคุยอยู่น้ำลายกัน
ครับ
<laughs> ใส่สเต็กมัน
<chuckles>
ไม่แล้วเห็นตอนแรกเราอะ เป็นออกไปเป็นแนวทางนู้นละ street แล้วพอมาเจอหนึ่งโซนิกก็เลยเอา stage มา common กันใช่ไหม ก็เพราะว่าเนื่องจากว่าไอ้หนึ่งโซนิกหลอกใช้งานเราด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จะจับเรารับงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่คืออย่างนี้เป็นช่วงนั้นที่ผมกำลังฝึกรับงานอีเวนต์
อืม
การรับงานอีเวนต์มันก็ต้องเป็นทั้ง stage และส่วนใหญ่ในอีเวนต์ จะเป็นรูปแบบโชว์ ถ้าสมมติงานจะกว้างขวางกว่า street
อืม
คนคราวนี้ผมไป ตกผลึกกับพี่หนึ่งด้วยว่าคือว่าเขาชู <laughs> ชูในเรื่องของมูลค่าโชว์
อืม
สอนผมตรงนี้เยอะมาก เรื่องความลับนั้นตัดไปเลย เขาเป็นพี่ชายที่แบบสอนผมในเรื่องของ มูลค่าโชว์การคุยกับลูกค้าการขายงาน
ของเขาเป็นแบบ businessman
ทุกๆอย่าง ใช่ใช่ครับ
<chuckles>
businessman ใช่ใช่
ใช่ใช่ businessman คือเน้นแพงไว้ก่อนใช่ไหม <laughs>
เนี่ยแกเป็นคนที่แบบว่าขายเก่งมาก
ใช่ใช่ใช่
ขายงานนะครับคุยกับลูกค้านี่แบบว่าสามารถมีลูกพลิกจากสมมติ
จากไม่เอาเป็นเอาจากถูกเป็นแพง
จากไม่เอา
option เสริมอะไรโอ้โหทำให้ลูกค้าเสียตังค์โดยใช่เหตุ
จากผมเนี่ยเล่นไม่ดี present ให้เล่นดีลูกค้าก็เชื่อ
ใช่แล้วมากดดันเราเองอีกที
<laughs> ไม่ใช่กดดัน
มากดดันเราเองทีนะ คือไปออกตัวซะแรง
อืม
<laughs> แล้วก็มาสร้างความกดดันให้เรา
เก่งเก่งแกเก่งแต่แกมีกฎข้อหนึ่งนะพี่
นะฮะ
หนึ่ง ถ้าแกพูดอะไรไปแล้วเนี่ย ในอีเวนต์หรือว่าขายงานต้องทำให้ได้
อืม
ไม่มีการขายแบบพูดเวอร์ต้องทำจุดนั้นให้ใกล้เคียงนี่คือทางของแกนี่คือทางใหญ่
คำจำกัดความของทางใหญ่เนี่ยมันคืออะไรเหรอเห็นเราชอบใช้อ่ะ
สมมติผมเล่นผ้าเสกธงเนี่ย
อืม
นี่ไงว่าทางใหญ่เป็น <laughs> คำนิยามของผมเอง
อ๋อ อืม
นะครับ
หมายถึงว่าแบบดูเล่นใหญ่
เล่นใหญ่ ใช่
over acting เนี่ยเหรอหรือไงอืม
ใช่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  ใช่ใช่พี่ใช่ครับ
ตอนแรกนึกว่าแบบทางใหญ่นี่คือหมายถึงความทางมันกว้าง
ใน ไม่
ทางมันกว้างแบบประมาณว่าทางเนี้ยไม่มีใครมาร่วมทางด้วยกับเรา <chuckles> อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์
มันมาเป็นฟลุคมือปีศาจคาสโนวาได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เดียวประเด็น
<chuckles> อ๋อเคลียร์ประเด็น
เคลียร์คำว่ามือปีศาจก่อน
อ๋อ
ตอนนั้นนะผมฝึกกลแหวน แล้วมีรุ่นพี่ในวงการน่ะในกลุ่มเลยแหละครับ ก็บอกว่า มือคือความไวของปีศาจเฮ้ยเอาชื่อนี้ดิฟลุคมือปีศาจเท่นะก็เลยใช้ชื่อนี้มา
แล้วคาสโนวาล่ะ <laughs> ไม่จริง
แล้วตอนว่ามาจาก
มันเป็นแค่คน
จำไม่ได้
จำไม่ได้อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าทำอะไรกับใครไว้เยอะเนี่ยฮะเราก็มักจะหลงจะลืม
ด้วย บุคลิกผม แล้วด้วยแบบสไตล์ด้วยแต่ก่อนผมแบบฝึกกลแล้วผมเอาไปเล่นตามแบบว่าตามบาร์จริง คือผมไม่ได้แบบว่าไปรับจ้างโชว์นะไปนั่งดื่มแล้วแบบว่าเจอแบบ สาวๆอย่างเงี้ยก็เดินเข้าไปเล่นอันนี้คือเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงเลยเป็นการซ้อมมายากลในตัว
เรื่องจริงอันนี้เชื่อฮะเชื่อ
อันนี้เชื่อใช่ไหมครับแล้ว
เพราะว่าบอยสติเคยบอกว่าฟุกเนี่ยเวลาไปกับเขาที่ไรตามผับตามบาร์เนี่ยต้องได้กลับมาสักคน
ไม่
<chuckles>
เขา
จริงเหรออ๋อเขาหรือเขา
ไม่ใช่ผมเขาโตกว่าเขาประสบการณ์เยอะกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เขามีลูกแล้วบ้านแตก
อ๋อไม่ได้ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาออกอากาศ
แต่ก่อนฟุกเดินตามเดอะบอยกับกลุ่มรุ่นพี่ เขาก็ให้เราเลือกระหว่างที่จะเดินตาม เดอะบอยต่อหรือว่า จะเลิกกลแล้วก็
เราเลือกเดินตาม
คบ
The Boy
ใช่กันนี่
เพราะเราเป็นเกย์
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ <chuckles> อืม
เป็น <laughs> แล้วเนี่ยคือจุดที่ทำให้ผมบอกว่าที่ผมบอกว่าเลือกระหว่างผู้หญิงกับมายากลผมเลือกอะไร
อืม
และผมก็ได้คำตอบของตัวเองว่า ในชาติเนี้ย ไม่ว่าเราทุกข์สุข หรือว่าจะมีอารมณ์ไหน มายากลสามารถเยียวยาผมได้ทุกเวลาและทุกอารมณ์จริงๆผมไม่เสียใจเลยที่ผมเลือกมายากล
โอ้โห อือหือ
นี่จริงจังหมดจริงจังทางใหญ่ <laughs> อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
<laughs> ทุกวันนี้ก็ยังยืนยันคำเดิม
เรื่องจริงเรื่องจริงๆเลยพี่
อ๋อ นึกว่าทุกวันนี้เสียใจแล้วครับ <laughs>
<laughs>
เลือกผู้หญิงก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อะไรเงี้ยไม่ใช่ นั่นนะก็อย่างที่บอกไว้ตอนต้นเลยครับตอนที่เขาเนี่ย เปลี่ยนมือผู้หญิงมานับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยอันเนื่องมาจากการที่เขามีใจรักทางด้านมายากลเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่ด้วยเหตุผลอื่นใดใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใน
แล้วคนปัจจุบันนี้เขาไม่บอกให้เราไปเล่นกลไปไม่ต้องอยู่กับกูอะไรเงี้ยไม่ต้องเหรอ
ปัจจุบันเนี่ยคนปัจจุบันคือว่า
อ๋อให้
เขาเล่นด้วย
อ๋อเขาเล่นด้วย
ผู้เล่นครับผู้เล่นผู้เล่นอันนี้คือโตแล้วคือคนนี้รักจริง
อ๋อ เขาเริ่มเข้าใจ
รักจริงแบบว่า
อืม
รักแบบรักเลยแหละนะพี่เนาะ <laughs>
<laughs> โอเค
รักรักรัก
โอเคเชื่อก็ได้ <laughs>
เชื่อ เรื่องราวที่ผ่านมานะครับที่ผมจะเล่าประวัติย้อนมาเนี่ยประมาณต้องช่วงอายุ20ต้นๆหน่อยเนาะ
อืม
25 26อันนี้ก็เป็นเรื่องในอดีตแต่ว่าเป็นประวัติที่แท้จริงฟุกเลยต้องมาเล่า
อืม
เพราะว่ามันเป็น story ของแต่ละคนนะพี่เนาะไม่ได้แบบว่ามีเจตนาจะระลึกความหลังหรืออะไรทั้งสิ้น
อืม เราคิดว่า มันคืออะไร
เสน่ห์ของมายากลนะฮะ
ในความคิดของเรา
พี่เชื่อไหมว่า ถ้าสมมตินะพี่ไปบาร์ผมเนี่ย ผมเดินเข้าไปเนี่ย ถามทุกโต๊ะเลยเนี่ย นักกีฬา นักร้องศิลปินวาดภาพอาจจะมีซ้ำกันนักมายากลน้อยมากนี่คือเสน่ห์คือจุดที่แตกต่างในสถานที่นั้น
อืม
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเรามี skill มีความสามารถที่แตกต่าง เดินห้างมาเหมือนเราอาจจะเป็นแค่คนเดียวที่เป็นนักมายากลก็ได้
อืม
จากคนเป็นพัน
มันเหมือนเป็นบุคคลที่น่าสนใจเพราะว่ามันมีน้อยในกลุ่มคนหมู่มากนะเวลาเราเดินเข้าไปแล้วมันก็เลยเป็นจุดสนใจมันก็เลย
แล้วก็
รูปแบบของเราตอนแรกก็เลยมาเป็น street magic ก็คือสามารถเล่นกลตรงไหนก็ได้เลยแม้ว่าจะบนโต๊ะของอาหารเดินไปตรงไหนก็พร้อมที่จะเล่นได้เสมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเป็นเสน่ห์นะที่แบบเหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องเห็นนักมายากลที่อยู่บนเวทีแต่เพียงอย่างเดียว
ใช่ครับ พี่เก่งมาไกลวันนี้พี่ มาสัมภาษณ์ผมแล้วผมว่า
ทำไมเหรอ เฮ้ยอย่าพูดเดี๋ยวน้ำตาจะไหลทำไมเหรอ
happy มาก ผมในทางใหญ่ผมไม่รู้ว่านักมายากลคนอื่นที่พี่จะไปสัมภาษณ์เนี่ยจะมีให้พี่หรือเปล่า
ผมไม่มีเลยไม่มีใครให้พี่เลย
ผมมีของฝาก คนแรก
ไอ้ยจริงเหรอ
ช็อกโกแลตจากเมืองนอกนี่
เฮ้ยอย่าบอกนะ
ช็อกโกแลตจากเมืองนอกพี่ผมซื้อมาในดูเอ้ย อ้าว
โอ้โห หมด
<laughs> สงสัย
เอาของที่กินแล้วมาให้พี่เนี่ยนะ
หยิบผิดมา ผมซื้อมา3กล่องน้องสาวผมน่าจะเอามาโอ้ย ขอโทษทีพี่
โอ้ ย
พี่เก่งครับ
ฮะ
ไม่ต้องห่วง
เฮ้ย เฮ้ยของจริงป่ะเนี่ยกินได้จริงๆเหรอ
นี่ กินได้
โอ้โห
คราวนี้นี่
ตายแล้วของจริงจริงด้วย
กินอิ่มๆเลยนี่อะไรครับมอบให้พี่เก่งเลยครับผม
โอ้ยขอบคุณ
ทางใหญ่มาตัวเปล่าไม่ได้ต้องมีของฝากกลับนี่แหละว่าทางใหญ่ของจริง
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับโอ้โห
พี่ครับ
ฮะ
นอกจากพี่จะได้ของขวัญช็อกโกแลตจากผมแล้วเนี่ย มือนี้ผม
เฮ้ยอย่าบอกว่าจะ
พี่มาไกลเรา happy มาก
เฮ้ยอย่าบอกจะจ่ายให้พี่อ่ะ
ผมเลี้ยงเอาไปเลยพี่จ่าย
อ๋อโถ่โถ่ ไอพี่เราก็นึกอ่ะเจ้า
จ่ายจริงๆทางใหญ่อยู่แล้วจ่ายจริงๆ
กูก็เล่นใหญ่เหมือนกันโอ้โห โอ้กินแล้วเอามาให้พี่โหทำงี้ได้ไงวะ อะไรประมาณนี้ไม่ใช่สมบัติโจะบอกสมบัตินินทาสมบัตินิดนึง เขาไปยืมอุปกรณ์ที่พัทยาไอ้ modern art อ่ะเขาบอกเขาจะเอาไปทำแบบ ไปถึงเขาก็ไปค้นๆใช่ไหมเขาซื้ออะไรวะ KFC บอก KFC มาฝากอะไรเงี้ยมาฝากให้น้องทีก้าอะไรเงี้ยน้อง ใช่ป่ะก็โอเคขอบคุณขอบคุณกลับถึงบ้านแล้วก็เอ้ยฝากน้องทีก้า ไอ้เฟรนช์ฟรายไม่อะไรนะ ไอ้หาไก่เหมือนกินไปแล้ว
จริงไหมเนี่ยพี่
เหมือนมีไก่
หยิบผิดหรือเปล่าไม่ยอมเสกให้แล้วเสกให้เปล่า
ไม่ กูว่าไม่กินเหลือแล้วเอามาฝากกู ครั้งนั้นน่าจะนินทาให้หนึ่งโซนิกฟังเพราะว่ามิวมันนินทาเรื่องที่ว่ามันเอาน้ำมายากลมาปล่อยลงละครพี่ไงแล้วมันก็กลับไปเลยอะแล้วมันก็ให้พี่ไปส่งพาไปส่งที่พักแถวศรีราชาเองพี่ก็คือเอาเขามาปล่อยให้ดูมายากลอะแล้วเขาก็กลับไปเลยแล้วออกมาน้ำมายากลก็งงว่าอ้าวแล้วไปไหนคนที่คุณจะมารับอะไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ไงพอโทรถามแกบอก โทรถามมิวบอกอ้าวแล้วอาจารย์น่ะอาจารย์ไม่อยู่เหรอบอกไม่อยู่ไอ้เฮ้ยอะไรทำนี้ได้ไงวะ โทรไปหาก็บอกรบกวนเก่งหน่อยพาไปส่ง <laughs> แล้วก็ไม่บอกก่อน
เอาลงด้วยพี่เนี่ย เอาลงด้วย
จากวันนั้น วันที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งดูนักมายากลผ่านรายการทีวี ผ่านไปไม่กี่ขวบปี เด็กคนนี้ได้นำพาตัวเองเข้าไปสู่ในรายการที่เขาเคยนั่งดูอยู่ในวันนั้น หนำซ้ำยังนำพาตัวเองเข้าไปอยู่ในอีกมากมายหลากหลายรายการทีวี ในขณะที่หลายคน มองเห็นบุคคลที่โดดเด่นอยู่ในจอทีวีนั้นคือฮีโร่ ฮีโร่ผู้ซึ่งสูงส่ง และไกลเกินกว่าจะเอื้อมถึง แต่เด็กคนหนึ่ง ได้พิสูจน์แล้วว่า เขาก็สามารถนำพาตัวเองไปอยู่ในจุดเดียวกันกับฮีโร่นั้นได้ และยังส่งต่อความเป็นฮีโร่ให้กับใครต่อใครอีกหลากหลายคนเช่นเดียวกัน หรือจริงๆแล้ว ฮีโร่ไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินตัวหรืออยู่ที่ไหนไกลเกินไป มันอาจจะแฝงตัวอยู่ข้างในตัวเราทุกๆคน ขึ้นอยู่กับว่าใคร จะเป็นคนปลุกมันให้ตื่นขึ้นมา เท่านั้นเอง
That a hero lies in you.
ผมคงอธิบายเร็วเกินไป ถือขวดมันก็จะเป็นแบบนี้ สงสัยอันนี้มันยากไป
อืม โอ้โอ้ใช่ไหม โอ้โห